มาปิดท้ายกันที่สนามศรีนครลำดวนจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นงานพบกันระหว่างทีมกูปรีอันตรายศรีสะเกษเมืองไทย FC ครับทีมอันดับที่ 9 ในชุดสีแสดนะครับ เปิดบ้านพบกับบลูมารีนศรีราชาซูซูกิ FC ทีมอันดับที่ 14 ของตารางครับ ในครึ่งแรกทั้งคู่ก็เปิดเกมแรกกันอย่างสนุกแต่ไม่มีฝ่ายใดยิงกันได้นะครับ ก็เสมอกันไปก่อน 0-0 ในครึ่งหลังครับเปิดเกมแรกกันอย่างสนุกมากขึ้นนะครับแล้วก็นาทีที่ 84 ศรีราชาทีมเยือนมาได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากการยิงในจังหวะนี้แหละครับของทางด้าน อารอนดาซินวาครับ ดาวเตะที่ย้ายมาจากจุฬายูไนเต็ดหรือว่า BBCU ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ แต่อีกเพียง 3 นาทีให้หลังครับศรีสะเกษมาได้ประตูตีเสมอนะครับจากวิกเตอร์อามาโรครับ มิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนของทีมครับทำให้จบเกมการแข่งขันเสมอกันไป 1-1 แบ่งกันไปทีมละ 1 แต้ม หลังจบเกมการแข่งขันครับทางด้านเดวิดบูธกุนซือใหญ่ของศรีสะเกษเมืองไทย FC กล่าวถึงลูกทีมว่าเล่นกันได้ดีกว่า 2 เกมแรกที่ผ่านมา อีกทั้งยังได้กล่าวว่ามีเวลาในการปรับจูนทีมอีกมากทำให้ตนรู้สึกไม่กดดันแต่อย่างใด
ก็ผ่านนะครับในเกมที่เราเล่นภายใต้ภาวะความกดดัน แต่ว่าการยืนระยะเนี่ยเราต้องไปปรับเพื่อที่จะยืนระยะให้ได้มากกว่านี้ หรือไม่ ในฐานะที่เรานำเขาแล้วเนี่ยแต่ว่าเรามาเสียประตู ในจังหวะที่มันง่ายๆเนี่ยก็ต้องไปแก้ไขกัน ก็คงจะ แพ้หรือเสมอไม่ได้แล้ว ก็ต้องชนะให้ได้ครับในบ้านแล้วก็ เป็นเกมหลังจากที่เราออกมาเยือน2เกมแล้ว ในบ้านเราต้องเก็บชัยชนะให้ได้ครับ